เออ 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 ไปเลยเพื่อนมา ยิงมา ยิงมา เอา อะไรวะ อยู่ดีจะหมดก็เฉยเลยครับ จะหมดเฉยเลยครับผม สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนี้ผมก้องซ่ากันอีกแล้ว วันนี้ทางในเกม Overwatch ครับผมวันนี้แบบอยากเล่นมากครับ skin นี้นะเป็น skin ที่ผมบอกเลยว่าเห็นแล้วเลยต้องมาจัดหน่อยนะครับสำหรับ skin บูชิหรือว่าเรียกว่าซามูไรก็ได้ครับนักรบอะไรประมาณนี้นะครับผม unlock เลยครับเกนจิ เกนจิครับผมตัวอื่นยังไม่ค่อยเล่นยังไม่เล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเอาเกนจิก่อนนะครับผมก็มีคนบอกว่าอะไรนะดาบเกนจิเหมือนอะไรนะเหมือนเซนอิสึในดาบพิฆาตอสูรนะซึ่งผมก็ไม่ได้ดูการ์ตูนฮะก็เหรอเหมือนเหรอโอเค <laughs> โอเคก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจกล้องซ่าครับผมไปเราไปลุยเกนจิกันครับกับนักรบซามูไรนะเกนจิครับผมเท่ๆเลย มาครับผมมาลุยกันครับกับ skin เกนจิบูชิหรือว่าเรียกว่าซามูไรแล้วกันนะครับผมเป็นอีก skin ที่ผมว่าเท่มากนะครับเรียกว่าตรงหน้านี่คือเปลี่ยนไปเลยไม่เหมือน skin ใด skin หนึ่งเลยนะครับไปลุยดีกว่าผม Let's go มาครับผมลุยกันหุ้ยเรามีคุณพี่เราด้วยครับพี่ hanzo พี่ hanzo ครับ ตระกูลชิมาดะเราต้องกลับมายิ่งใหญ่นะครับ <laughs> มาครับโอ้โห มีพี่ดูมด้วยพี่ดูม ดูมมาจาเล่ดูมนะได้เหรอ มาแล้วมาแล้วปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ โอ๊ยปัดไม่โดนขอโทษ เมโคด้วยนะ มาเปล่า โอเค มาแหละ อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะพุ่งไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนา เอาปัดไม่โดนเลยครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ไม่ใช่สไตล์การเล่นผมเลยนะครับผมจะเล่น76น่าจะดีกว่านี้ <laughs> จริงนะครับไป ไปเลยเพื่อนอุ้ยเพื่อนโดน อ้าว ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ เอา โอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็น ไปดิไปดิเพื่อนไอ้ยา เอาไม่โดนกี่โดนเหรอวะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น จะตายแล้วไอ้คนจะตายแล้วไอ้คนจะตายแล้วเพื่อนสวยมาก ฮึบ กลับก่อนได้ไหมกลับก่อน ไม่มีพุ่งหนีครับ เพื่อนยื้อได้ไหมฮะ เพื่อนยื้ออยู่นะครับน่าจะไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ มาลุยกันต่อครับเรา รอครับ โอเค ultimate เรามาแล้วนะฮะ แต่ผมว่าฝั่งนู้นก็จะมาแล้วเหมือนกัน โอเค มาแล้วเพื่อน ไปเลยครับ มีรถสไลด์ครับ อึบอึบไปเลยเพื่อน โอ้ยเพื่อนโอ้โหมัน ultimate ใส่ผมอ่ะโอ้โหโดนปัดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหฮอกอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วผมจะทำยังไงแล้วครับตอนนี้ <laughs> กลับมาก่อนครับอ้าวเรามีซาเลียแล้วฮะหยิบซาเลียมาแล้วนะครับได้อยู่มั้ง ถ้ามีซาเลียน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ อืออือฮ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 ืออ้าวเพื่อนติดโทษที ตายครับโอ้ยเกือบแล้วโอ้ยเกือบแล้ว เออ เออ มาเลยเพื่อน โอเคฮะโอ้มันอัดโกโก้ไปแล้ว เอาตายเฉย ไม่น่าไหวครับ โอ้ไม่ไหวอ่ะ โอ้ my god หิวแล้วก่อน ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว เออเออ กลับก่อนเย้ย เอาหนีไม่ทันครับนี่น่าจะพุ่งนะ หรือแปลว่าเป็นไนโคครับ ยิงตรงนี้เลย เอาเพื่อน กลับต้องเซิร์ฟไหมยังครับกลับต้องเซิร์ฟ ตาย เย้ยเพื่อนโอ้โหแล้วผม เข้ามาแล้วโดน3ตัวผมจะสู้ยังไงครับ ได้อยู่เพื่อนขวามือ ยิงมันเพื่อนนั่นแหละน่าจะได้ครับมันเดินมาแบบนี้ผมว่าน่ายิงง่ายอยู่ไปฮะ โอเค ผมจะไปไล่ฟันข้างหลังเองนะครับเพื่อนจัดการข้างหน้าไปนะครับ <laughs> โอเค ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ เอา โอ้ my god ไม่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  ไปเลยเพื่อน โอ้ ตายย่างตายแล้วครับสวยครับ เอ้ยขอบคุณมากเพื่อน โอ้โหแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับผมแล้วผมเอาไงครับคราวนี้ ตายครับ ปาดก่อน ตายครับโอ้โหเดือดจัดจัดเดือดจัดจัด ได้อยู่ ว่าไงไม่ว่าจะมีลิงเราก็จะสู้ครับ ไปเพื่อน เอาโซเจอร์ โซเจอร์เปล่าแล้วเพื่อนรอดไหมน่ะ Oh my god ไปเลยได้อยู่ได้อยู่ พุ่งแน่พุ่งแน่ผมว่าพุ่งแน่พุ่งเปล่า รออยู่ เหมือนจะมีตัวอ้อมหลังปะ ยิงมาก่อนยิงทะลุไปนั่นแหละโดนไม่โดนไม่รู้ยิงมาก่อน เออ แต่วะ โอ้โหอย่างนี้เหรอเพื่อน ปัดกลับไปเลยเพื่อน โอ้ my god อู้จะตายTactical Visor แล้ว เลือด เลือด โอเคสวยอยู่สวยอยู่ ไปไหนเพื่อน ไปไหนครับ ไปละ มาแค่นั้นแหละไม่มีอะไร โอเคดันรถกลับครับดันรถกลับครับไม่รีบครับไม่รีบไม่ร้อนนะ สวยอยู่ ตายครับสวยครับ อ้าวเด้งกลับไปเลยเพื่อนเด้งกลับไปเลยอันนี้มาแล้วฮะ ผมว่าต้องเจอพาอีกแน่ๆเลยต้องเจอพา into the iris อีกแน่ๆเลยครับ ไป ได้อยู่นะฮะได้อยู่ โอ้ผมเสียวเพื่อนตายยังเลยครับ ว่าไงเพื่อน ไปเดบิวไปแล้วฮะโอ้โหไม่ได้อ่ะอันนี้แบบก็เท่านั้นแหละครับจริง ไปครับสับลิงหมดแล้วปะหมดแล้วครับ ไม่หมดนี่ ตายครับสวยครับ1 2 3โอเค ultimate ไป2 ultimate ได้อยู่ครับถ้า2 ultimate โอเคอยู่ ปัดกลับไปปัดนี่ปัดอันนี้ก็ปัดครับ <laughs> ยิงมาก่อนยิงมาก่อน ไปเลยเรื่อยๆครับเรื่อยๆเลยอย่างงี้ ไรฮาร์ดอีกแล้วนะครับอุ้ยโดน เอา ปัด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 เยี่ยมอยู่ปัดกลับอยู่เมื่อกี้ปัดกลับอยู่ มา ultimate เอ้ยมา ultimate ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ my god อุ้ยข้างหลังเกือบแล้วผมเกือบแล้ว โอ้กับเซิร์ฟด้วยอ่ะ โอ้โห หาผมไม่เจอดิ <laughs> วุ่นวายมากๆครับ มาแล้วเพื่อนจัดการมัน บ้าเอ้ย ไปเลยเพื่อนมายิงมา ยิงมาเอา อะไรวะอยู่ดีจะหมดก็เฉยเลยครับจะหมดเฉยเลยครับผม <laughs> โอเค เออ ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร ultimate จะมาละ
Ultimate is charging.
โอเคมีบาติสแล้วครับไม่ใช่พาร์ทที่เหลือละ60วิครับ โอเค ไปเลยเพื่อนนี่ตอดค่อยๆตอดครับค่อยๆตอดไป น่าจะขึ้นข้างบนแหละ เสียเมื่อดาวเหมือนกันนะ เอ้าเห็นไหมล่ะพูดปุ๊บโดนปั๊บนะ บ้าเอ้ย เออ เออเออเออสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ ไปไหนแล้วเพื่อน เออตายครับสวยอยู่โอ้โหได้ยังไงเนี่ย มาหัวสุดท้าย เออเออตายฮู้ มาหัวตอนสุดท้ายครับทุกคน ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วเพื่อนสวยครับ วู้ เดือดจัดจัด ถ้าจะเป็นช็อตโวฮอกแน่ๆเลยครับแม้ว่าเราจะไม่ได้เหรียญทองครับแต่เป็นอะไรที่มันดีนะครับก็ทุเรศพอสมควร <laughs> ไปลุยกันต่อครับผมมีสักเกมนึงฮะเดือดจัดๆครับ มาครับลุยกันต่อฮะ ได้เล่นแอคแท็กแล้วนะครับมา โอ้เพื่อน ท่านพี่ ผมโดนท่านพี่ยิง โอเคครับ โอ้ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย โหจะตายน่ะ ว่าไงว่าไง ไม่ตายด้วยอ้าวเพื่อนเราตับแล้วเหรอ อ๋อเพื่อนเลยไม่เข้าครับโถเราก็สาเข้าไปเต็มที่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าว บ้าเอ้ย โอ้มีการ hammer down กันแล้วด้วยฮะ ว่าไงเพื่อน
Thanks. Hello.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ ยืนเหรอได้เรื่อยๆผมเรื่อยๆผมเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆผมเรื่อยๆยิงเรื่อยๆอ่ะไป <laughs> ไม่ เยอะเอาโดน บ้าเอ้ยเอาโดนโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้กลับก่อนครับอย่างนี้กลับก่อนครับ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวฮะอย่างนี้ผมบอกเราไม่ไหวแน่นอนครับ ultimate แล้วลิง ultimate แล้วครับ โอ้อันนา มารี อันนาเยอะเพื่อน โอ้ my god หนีก่อนครับหนีก่อนครับโอ้รอดครับรอดอยู่ โอ้โหไม่ไหวครับ เมื่อกี้อันนาไม่ตายอ่ะ เออ เกือบแล้วผมเนี่ยเกือบแล้วโอเคกลับก่อน โอ้โห หนีไม่ได้เลยครับ ultimate มาแล้ว มันมารวมปะเนี่ย โอ้จะตายอยู่ครับสวยอยู่เพื่อน ดูจีนโนเทนหน่อยครับผม สวยเพื่อนหมดโอ้โหเพื่อทันใจ หมด <laughs> อภิมหาการ combo ครับไม่ผมฟันไปหน่อยเดียวเองไม่เป็นไรครับ very good ชนะคือชนะครับทุกคน <laughs> เพลินๆเพื่อนมา ไปครับเพลินๆไปเลย นี่เรียกว่าโถมทีเดียวหายหมดตี้ครับ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ ว่าไงพี่เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย เขาดูผมคนเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ ใช่ครับคนเดียวเลย <laughs> ผมทำอะไรผิดเอ้ยเพื่อนหิวเหรอ ข้าวปลาไม่กินเหรอครับพอดี ยิงมา ข้าวปลาไม่ได้กินเหรอครับพอดี เหมือนคนหิวข้าวพอดีโอ้ไม่ก็กลับก่อน เข้าข้างในแล้วกัน เฮ้ย ข้าวปลา มาไม่กินแล้วตัวที อะไรครับเนี่ย หิวจัดจัดผมบอกแล้วหิวจัดจัด บ้าเอ้ยตัวไปอีกแล้วตัวไปอีกแล้วมา โอเคเพื่อนสวยมาก ไปนั่นแหละเพื่อนเยี่ยมนั่นแหละเพื่อนเยี่ยมนั่นแหละตีมัน เย้ยหนีก่อนเอาติดอะไรเนี่ย โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว ตาย สวย ฟันมันจบครับโอเคอะไรวะเนี่ย วุ่นวายเหลือเกินใช่ไหมครับ เรียกได้ว่าเมื่อกี้หิวจะจัดนะโอเคริปเปอร์เรามีเดดบัสซัมแล้วนะครับ โอเค นี่แน่ ต่อครับต่อไปเรื่อยครับต่ออุ้ยโดนหัวกระบาล มีคนอ้อมหลังมาหรือเปล่า ไม่อ้อมหลังครับ ขึ้นบนไหมฮะ โอเค อุ้ย นึกว่าจะยิงไม่โดน <laughs> โอ้โหรอกูบับเลยไหมฮะโอ้โหถ้าผมดูไม่น่าจะไหวฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กลับก่อนโอ้โหตอนนั้นก็ได้ไรฮาร์ดครับ ทีนี้ง่ายดีว่าได้ไรฮาร์ดไปแล้วกัน ไปครับ โอเค ผมว่าผมควรไปเอา hanzo ก่อนไหม โอ ยูจิโน ฮึบฮึบหน่อย ได้อยู่ โอ้โหเยี่ยมไปเลย ขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณมาก สวยมาก ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วโอเคตาย เขาพิมพ์อะไรวะอ๋อฝั่งนู้นเล่นเดอะเกมเหรอ อ้าว ฝั่งนู้นหรือฝั่งเรา ฝั่งนู้นแหละ โอเคไป อันติทิ้งแล้วครับ ว่าไงเพื่อน ไม่เอาเอาไปกลับไป ใจเย็นๆเพื่อนๆ ตายสวยมากเพื่อนโอ้โห ริปเปอร์บอกเลยว่าริปเปอร์ยิงชิลมากๆนะ ไปเลยครับเราไปเรื่อยๆครับเราชิวๆอยู่แล้วนะครับ นี่ ชิวๆชิวๆ ยิงครับยิงต่อฮะยิงต่อมีริปเปอร์ด้วยฝั่งนู้นมีริปเปอร์ด้วยนะฮะ เอาไฟขึ้นไป เอา ultimate เลยครับ hammer down hammer down เฉย หิวแล้วครับเพื่อน ข้าวปลาไม่กินอีกแล้วตายครับ โอเคฮึบไปไหนเพื่อนสวย สวยอยู่ สวยอยู่เพื่อน สวยอยู่ไปไหนอ่ะเอาเพื่อนตัวนี้ตัวใหม่โทษทีกลับก่อน เย้ยโอเคขอบคุณครับ โอเค ยูจินโอเคฮึบ ฮึบ ฮึบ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 ตายหมดแล้วครับจังหวะนี้สวยครับ อัพ อุตส่าห์กด emote เท่ๆ หมดยัง หมดยัง เรียบร้อยครับ very good ครับ ถือว่า GG ครับผมสุดยอดครับแม่ เป็นช็อตที่ทุกคนต่างมารุมที่เดียวกันนะครับช็อตเรียกว่ากัปตันเซิร์แล้วทุกคน ulti ที่เดียวกันหมดเลยนะครับผม <laughs> ได้อยู่แล้วครับผม โอเค ช็อตนี้เลยครับมาแน่นได้ ได้ สบายสบายครับผม <laughs> โอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกนจิซามูไรของเรานะครับก็ผมว่าผมก็คงไม่ได้เล่นดีมากมายหรอกแต่ก็โอเคพอเล่นได้นะครับก็บอกแล้วว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอามาเล่นให้ดูกันนะครับก็สนุกสนานกันดีนะครับแม้ว่ามันจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เล่นได้แหละนะครับ <laughs> เข้าข้างตัวเองหน่อยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าผมอยากเล่นโซเจอร์เลยนะครับเล่นตัวนี้แบบมันขัดค้างคาใจเหลือเกินนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคน